วันนี้วันเสาร์นะคะ ก่อนหน้านี้คือฝนตกลงมา
ไม่ต้องห่วงฉัน
ก็ไม่หนักมาก แต่ก็ถือว่า ก็ถือว่า ก็ถือว่าไม่ใช่ลงเม็ดอะแต่ว่า
ไม่ต้องห่วงฉั
มันก็ทำให้รถติดตั้งแต่
น
ก่อนขึ้นทางด่วนแล้วค่ะ รถติดยาวกว่าจะ ขึ้นทางด่วนขึ้นมาได้เนี่ย นั่งมาจากงามวงวานอ่ะ เอ่อ ก็คือขึ้นมาจากงามวงวาน จะขับรถยาวไป บางนาตราด แล้วมันก็จะ ตอนนี้คือเวลาบ่าย บ่ายกว่าๆนะคะ บ่ายโมงกว่า เกือบ เกือบ เกือบบ่ายสอง ช่วงบ่าย ไปทีละตึ๊บ ทีละตึ๊บทีละตึ๊บ
อย่าได้ไหม
กว่าจะถึง
อย่าทำให้ฉัน
ยาวไปค่ะ ยาวไปเรื่อยๆ
ใจ
เรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ตลอดทางตรงนี้ตอนพอขึ้นทางด่วนมาแล้วก็คือฝนไม่ตกเลยนะคะ
อย่าเธอมาคิด คิดว่ามีใจให้
แต่ก็ ไม่ได้ว่าจะไปฉิวๆ
อย่าบอกกับฉัน
ไปได้ทีละนิดทีละนิด
ว่าเธอรัก
อ่ะ อย่างเงี้ย ก็หยุดอีกแล้ว
ได้โปรดเธอหลอกว่ายังมีใจอย่าเล
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะถึงก็ค่อนข้างนาน เนี่ยค่ะ
ย
แต่ทางนู้นก็โล่งๆอยู่นะคะ
ไม่อยากรับฟัง
แต่ทางไปบางนาเนี่ยติด
โปรดอย่าถา
ก็ติดตลอดอะค่ะ
ม
ติดตลอดทาง
ว่าฉันนั้นคิดอะไรอยู่ ไม่อยากให้รู
ฟังพิเศษยาวไป
้ ว่าฉันกำลังทำใจ
จนจะครบอัลบั้มอยู่แล้วค่ะ
แต่อยากให้รู้สักนิด แค่อยากจะบอกว่าฉันเสียใจ ที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ ก็อยากจะขอ ให้เธอเข้าใจสักหน่อย สักเพียงน้อย ให้รู้ว่าคนอย่างฉัน ถ้าอยากจะไป ก็เชิญ แต่อย่าให้ฉันทนทรมานเอาความสงสารของเธอเก็บคืนไป หลอกให้รักให้รออยู่ หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ หลอกให้รักให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ แค่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ